สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาแถลงข่าวนะครับในกรณีสืบเนื่องจากท่าทีของคุณอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ต่อกรณีที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัส ถึงขั้นเสียหาเสียขาจากกับระเบิดของกัมพูชาในวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนอื่นผมเองต้องกล่าวแสดงความเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับต่อจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ ที่สูญเสียข้อเท้าขวาจากเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดเมื่อวันที่ สิบ ที่ผ่านมา และขอประณามต่อทุกการกระทำที่เป็นการลักลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใหม่ ซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลง ระหว่างประเทศและข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาในหลายประการด้วยกัน อย่างไรก็ตามครับทุกท่านเมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมา ได้มีรายงานข่าว จากสำนักข่าวเบอร์นามาซึ่งเป็นสื่อรัฐหลักของประเทศมาเลเซีย เกี่ยวข้องกับการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของมาเลครับ ว่าเขายังคงเชื่อหวังเชื่อมั่นและก็หวังว่าการพูดคุยสันติภาพระหว่างระหว่างไทยและกัมพูชานั้นยังคงที่จะต้องเดินหน้าต่อไป ภายหลังจากการแสดงท่าทีของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีว่าไทยจะไม่สนใจข้อตกลงสันติภาพนี้อีกต่อไปแล้วหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นในวันที่สิบ ผมมีความกังวลเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าท่าทีของนายกรัฐมนตรีในขณะนี้ เป็นท่าทีที่ขาดความละเอียดรอบคอบ อาจกำลังทำให้ประเทศไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในสถานการณ์ความขัดแย้งล่าสุด เพราะไทยกลายเป็นฝ่ายด่วนประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพนี้เสียเอง แทนที่เราจะใช้โอกาสนี้ครับ ในการตอกย้ำพฤติกรรมพฤติการที่ชั่วร้ายของกัมพูชา โดยขอระดมความร่วมมือจากทั่วโลกในการกดดันกัมพูชาอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการปราบปรามสแกมเมอร์ การที่กัมพูชา ลักลอบวางทุ่นระเบิดสังหารใหม่จนทำให้ทหารไทยเสียขา เป็นพฤติกรรมที่ร้ายแรงคุกคามต่อสันติภาพระหว่างสองประเทศเป็นสิ่งที่พวกเราไม่อาจยอมรับได้ แต่แทนที่เราจะประกาศฉีกสัญญาสันติภาพนี้เสียเองครับนายกรัฐมนตรี ควรที่จะแสดงออกถึงความโกรธที่เกิดขึ้นต่อคนไทยในฐานะผู้นำประเทศ ด้วยการต่อสายตรงถึงตัวแทนจากประเทศต่างๆเช่นทางมาเลเซีย ให้ทราบถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ถ้าหากทุกท่านติดตามการรายงานข่าวจากสำนักข่าวเบอร์นามาก็จะเห็นว่าขณะนี้อาจจะมีความคลาดเคลื่อนที่รายงานข่าวไม่ตรงกันเพราะสำนักข่าวเองก็ได้มีการเขียนข่าวออกมาว่าทุ่นระเบิดนี้เป็นทุ่นระเบิดเก่า นะครับซึ่งไม่ตรงกับสิ่งที่หน่วยงานของไทยได้รายงานออกไปก่อนหน้านี้ หรือแม้กระทั่งที่นายกรัฐมนตรีครับสามารถแสดงออกถึงความโกรธของตัวเอง อย่างมีวุฒิภาวะโดยการต่อสายตรงถึงผู้นำสหรัฐอเมริกาโดยตรง ในฐานะสักขีพยานของข้อตกลงสันติภาพนี้เพื่อขอให้สหรัฐอเมริกา พิจารณาตัดความร่วมมือทางการทหารต่อกัมพูชา รวมถึงการใช้มาตรการกดดันอื่นๆอย่างเช่นมาตรการทางภาษีเพื่อทำให้กัมพูชายุติพฤติกรรมที่ชั่วร้ายเหล่านี้ในทันที จากท่าทีของนายกรัฐมนตรีในตอนนี้ ผมเองมีข้อกังวลเป็นอย่างยิ่งครับว่ากำลังจะทำให้ประเทศไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ผู้สังเกตการอาเซียน และนานาประเทศยังรับทราบข้อมูลไม่ตรงกับทางการไทย สิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นฝ่ายเสียเปรียบครับ ที่ประกอบไปด้วยห้าประการหลักๆเหล่านี้ด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง ประเทศไทยกำลังเป็นฝ่ายที่ประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพนี้ก่อน ซึ่งเป็นข้อตกลงที่กำลังทำให้กัมพูชาเสียเปรียบประเทศไทยทุกประตูครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดรวมถึงการปราบปรามสแกมเมอร์ ข้อที่สองแทนที่ประเทศไทยจะเป็นฝ่ายแจ้งสหรัฐอเมริกาและมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน ก่อนถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่คุณอนุทินกลับปล่อยปละละเลยทอดเวลาให้ผ่านออกไป จนกลายเป็นที่รัฐบาลสหรัฐ และทางมาเลเซียได้แสดงบทบาทเตือนทั้งไทยและกัมพูชาก่อนเองว่าอย่าละเมิดข้อตกลงสันติภาพนี้ ประการที่สามครับเราจะเห็นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสี่วันนี้กัมพูชาได้อาศัยการแสดงท่าทีของนายกรัฐมนตรีไทย ในการกลับไปเล่นบทบาทเดิมๆครับ นั่นก็คือการปฏิบัติการยั่วยุและการสร้างข่าวเพื่อสร้างความเกลียดชัง ในเวทีโลก โดยใช้เขาคงเรื่องเดิมที่กัมพูชาทำมาโดยตลอดครับนั่นก็คือเขาเป็นเหยื่อ และประเทศไทยกำลังรังแกประเทศที่ด้อยกว่า ข้อที่สี่ครับ กัมพูชามีที่ยืนในเวทีโลกเพิ่มขึ้น จากการแสดงท่าที ของรัฐนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาจากการที่เขาเล่นบทเหยื่อ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้กัมพูชากำลังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบของประเทศไทยทุกประตูครับโลกกำลังล้อมกัมพูชาในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่กำลังหล่อเลี้ยง รัฐบาลฮุนเซนอยู่ในขณะนี้ ประการที่ห้าครับการที่คณะผู้สังเกตการอาเซียน รายงานว่าการตรวจสอบว่าวัตถุระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นที่ไทยไปเหยียบนั้น ไม่ใช่ทุ่นวางใหม่ ขัดแย้งกับการแถลงของกองทัพไทยครับ เป็นสิ่งที่กำลังทำให้ประเทศไทยตกที่นั่งลำบากที่เราจะต้องมีภาระ รับผิดชอบในการชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจนทำให้ผู้สังเกตการอาเซียนและนายนายอารยประเทศให้การยอมรับข้อมูลจากทางการไทย สถานการณ์ในขณะนี้ครับในขณะที่ฮุนเซน กำลังเข้าตาจนถูกโลกล้อมด้วยประเด็นสแกมเมอร์ การแสดงท่าทีของคุณอนุทินชาญวีรกูล กำลังทำให้สังคมถูกเบี่ยงเบนความสนใจออกจากปัญหาดังกล่าว ซึ่งรัฐบาลถูกตั้งคำถามครับ ว่าทำไมถึงไม่จัดการกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง ผนวกกับก่อนหน้านี้ก็มีกรณีที่ บุคคลในคณะรัฐมนตรีนะครับอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่ง ซึ่งตัวนายกรัฐมนตรีเองก็ได้พูดบนเวทีสาธารณะครับว่าเขาเป็นคนร้องขอ ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังลาออกจากตำแหน่งเอง แต่นายกรัฐมนตรีกลับปล่อยปละละเลยหรือไม่ครับที่ไม่ได้ร้องขอบุคคลอื่นๆอย่างเช่นรองนายกรัฐมนตรีคุณธรรมนัส ที่มีการออกมาให้ข้อเท็จจริงในเวทีการอภิปรายในสภา ว่าอาจจะมีความเกี่ยวโยง นะครับกับกลุ่มทุนเทาต่างๆเหล่านี้ เมื่อเกิดกรณีทหารไทยเหยียบกับระเบิดขึ้นครับ แทนที่คุณอนุทินจะเร่งดำเนินการ ในปฏิบัติการให้โลกล้อมกัมพูชา ทั้งการละเมิดสัญญาสันติภาพและการผนึกกำลังกับนานาชาติในการปราบปรามสแกมเมอร์ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยได้เปรียบกัมพูชาในทุกประตูครับ ทั้งในเรื่องความมั่นคงชายแดนและในเรื่องการปราบปรามทุนสีเทา แต่สิ่งที่คุณอนุทินดำเนินการครับ กับเลือกโหนกระแสชาตินิยมเพื่อปกป้องคะแนนนิยมของตัวเองและกลบเกลื่อนการจัดการปัญหาสแกมเมอร์ และขบวนการการฟอกเงิน ที่กำลังกระทบรัฐบาลของคุณอนุทินในขณะนี้ ถ้าหากรัฐบาลยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง ผมยืนยันว่ายังมีอีกหลายมาตรการที่รัฐบาลสามารถดำเนินการได้ครับเพื่อจัดการปัญหาไทยกัมพูชา หยุดการคุกคามสันติภาพและความมั่นคงของไทยอย่างเด็ดขาด แทนการออกมาประกาศว่าพร้อมที่จะฉีกข้อตกลงสันติภาพนี้ มาตรการสามข้อนี้ประกอบไปด้วย ประการต่างๆเหล่านี้ด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่ง การพูดคุยโดยตรงกับผู้นำสหรัฐและประเทศจีนฮะ ให้พิจารณาตัดการสนับสนุน ทางการทหารและเศรษฐกิจต่อกัมพูชา เพื่อจบปัญหาสแกมเมอร์อันเป็นภัยต่อประชาชนทั้งโลกรวมถึงจีนและสหรัฐ มาตรการข้อที่สองครับไทยควรที่จะต้องตั้งผู้แทนพิเศษหรือ Special Envoy เพื่อจัดเป็นศูนย์กลางในการประสานงานกับนานาชาติในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสานงานด้านการปราบปรามสแกมเมอร์ครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการพิจารณาเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ ไอ เอ ซี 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 หรือ International Anti-Corruption Coordination Center เพื่อเปิดทางให้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศครับ เข้ามาร่วมสืบสวนในกรณีดังกล่าวต่างๆเหล่านี้ในประเทศไทยได้ ข้อที่สามครับสิ่งที่รัฐบาลไทยสามารถดำเนินการได้ทันทีนั่นก็คือการจัดการอายัดทรัพย์ สืบเส้นเงินเครือข่ายสแกมเมอร์ในประเทศไทย เพื่อสาวถึงต้นตอของผู้บงการครับ ไม่ใช่การจับเพียงปลาตัวเล็กๆน้อยๆเพื่อรักษาภาพ ของรัฐบาลต่อไปอย่างเดียวเท่านั้นสิ่งที่เราตั้งใจต้องการณตอนนี้ก็คือการรักษาความน่าเชื่อถือของประเทศว่าเราไม่ใช่แหล่งฟอกเงินหรือแหล่งทุนเทาที่เป็นปัญหาหลอกลวงคนทั่วโลกอยู่ในปัจจุบัน ประเทศไทยในวันนี้ครับตกอยู่ในความเสี่ยงหลายประการจากการแก้ไขปัญหากัมพูชา ที่รัฐบาลไม่ได้สนใจผลประโยชน์ของชาติเป็นตัวตั้งแต่ยึดคะแนนนิยมการเมืองเป็นที่ตั้ง เราตกเป็นจำเลยว่าไทยกำลังเป็นแหล่งฟอกเงินให้กับสแกมเมอร์ เราตกเป็นจำเลยครับของสงครามข่าวของกัมพูชาว่าเรากำลังรังแกประเทศเล็กให้ข้อมูลทุ่นระเบิดที่ไม่ตรงกับผู้สังเกตการณ์นานาชาติ และเหนือสิ่งอื่นใดครับ เราเสี่ยงถูกทุนเทาเข้ายึดประเทศผ่านการฟอกเงินมาทำธุรกิจในประเทศไทย ผ่านการติดสินบนข้าราชการไม่เว้นแม้แต่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงในตำรวจผ่านการสนับสนุนเงินให้บรรดานักการเมืองที่มีอำนาจกำหนดนโยบายในระดับประเทศ ทุกปัญหาที่ผมกล่าวมานี้ ประเทศไทยในปัจจุบันครับเราต้องการตัวนายกรัฐมนตรีที่แสดงออกอย่างมีวุฒิภาวะตอบโต้อย่างมีสติและได้สัดส่วน และยึดถือผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งมากกว่าการรักษาคะแนนความนิยมของตัวเอง ผมขอเรียกร้องนะครับในการดึงสตินายกรัฐมนตรีให้กลับมาและเร่งดำเนินการทั้งสามมาตรการที่ผมได้แถลงไปไปก่อนหน้านี้ในทันทีครับ ก็ขอจบการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วก็ขอเปิดพื้นที่ให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามครับ เชิญได้เลยครับ
มีการวิเคราะห์ว่าท่าทีของรัฐบาลที่แบ่ง ให้ทางทหารนะสามารถมีอำนาจในการตัดสินใจในพื้นที่หน้างานได้เลย ทางคุณณัฐพงษ์มองว่ายังไงบ้าง
ครับก็ยังคงยืนยันในหลักการเดิมที่ทางผมและพรรคได้สื่อสารมาโดยตลอดนะครับว่ารัฐบาลพลเรือนจะต้องอยู่เหนือกองทัพนะครับการที่คุณอนุทินแสดงท่าทีออกไปแบบนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นการตีเช็คเปล่านะครับให้ทางหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยสามารถดำเนินการได้ทุกเรื่องโดยที่ตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยอาจจะลอยตัวอยู่เหนือปัญหาหรือหนีปัญหานะก็เป็นท่าทีที่ผมคิดว่าไม่ถูกต้องต่อหลักการที่รัฐบาลพลเรือนจะต้องอยู่ในกองทัพครับ
บิ๊กเล็กให้สัมภาษณ์ว่าเวที เจ บี ซี อาจจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว มองยังไงคะว่ามันมันเป็นกลไกในระบบของทวิภาคีในการเจรจาร่วมกัน ซึ่งถ้าหากมันไม่มีกลไกทวิภาคีและอาจจะมีการเจรจาบอกว่าเปลืองภาษีหรือการเจรจาในหลายๆครั้งเนี่ยท่าทีของกัมพูชาเนี่ยก็คือไม่สอดคล้องกับบนเวทีก็พอถึงหน้างานจริงๆก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันไม่มีระบบทวิภาคีในการเจรจามันจะไปทางต่อได้บ้าง
ครับวิธีที่จะกดดันให้เรากลับเข้าสู่การเจรจาแบบทวิภาคีที่มีประสิทธิภาพก็คือเราต้องมีมาตรการในการกดดันกัมพูชาในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์นะครับหรือการที่ไทยยึดมั่นในหลักการในเรื่องของข้อตกลงสันติภาพนะครับไม่ให้เราไปเข้าทางกัมพูชาที่เขาพยายามปั่นข่าวว่าเราเป็นประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กนะครับแล้วนายกรัฐมนตรีจะต้องระบายความโกรธของตัวเองนะครับแล้วก็แสดงออกอย่างมีวุฒิภาวะในการต่อสายตรงถึงนานาชาติโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่มีอิทธิพลมีอิทธิพลเหนือกัมพูชา อย่างเช่นจีนและสหรัฐอเมริกา นะครับให้ประเทศต่างๆเหล่านั้นเนี่ยทำการกดดันกัมพูชาหยุดละเมิดข้อตกลงสันติภาพหยุดละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศหยุดการใช้ทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็กดดันให้กัมพูชาเนี่ยกลับเข้ามาสู่กลไกในการเจรจาแบบทวิภาคีเพื่อหาทางออกร่วมกัน
กลไกของรัฐณตอนนี้ให้กระทรวงต่างประเทศทำหน้าที่ในการสื่อสารกับทูตอะค่ะแล้วก็ มีการสื่อสารผ่านทุกวันในการแถลงข่าวเพียงพอไหมต่อการสื่อสารไปยังประเทศอื่นๆณตอนนี้
ครับ หลักการในการสื่อสารผมว่าก็ต้องชัดเร็วนะครับแล้วก็ถูกต้องแม่นยำต่อข้อมูลนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหานะครับการที่นายกจะมอบหมายให้ทางกระทรวงต่างประเทศออกมาสื่อสารแทนตัวเองเป็นประจำทุกวันผมคิดว่าไม่ได้ผิดหลักการอะไรแต่สิ่งที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้ก็คือการที่นายกรัฐมนตรีออกมาประกาศด้วยตัวเองในฐานะผู้นำประเทศว่าพร้อมที่จะฉีกข้อตกลงสันติภาพนี้นะผมคิดว่าเป็นการแสดงออกที่ ขาดวุฒิภาวะขาดการแสดงออกที่เหมาะสมและได้สัดส่วนนะครับแล้วอาจจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยกำลังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในกรณีดังกล่าวครับ
อย่างล่าสุดอะค่ะทางนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่พร้อมที่จะเจรจากับทางฝ่ายกัมพูชาในขณะที่ในส่วนของมาเลเซียเองในฐานะประธานอาเซียนบอกว่าพร้อมที่จะเป็นตัวกลางระหว่างไทยกับกัมพูชาเพื่อฟื้นฟูสันติภาพตรงนี้เราประเมินสถานการณ์เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับว่าข้อตกลงสันติภาพที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงตอนนี้ที่ ทางกัมพูชาเองตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบและโลกก็กำลังจับมองอยู่นะครับก็ประกอบไปด้วยสองเรื่องทั้งเรื่องในการลักลอบการวางทุ่นระเบิดใหม่ซึ่งผิดข้อตกลงระหว่างประเทศแล้วก็ในเรื่องสแกมเมอร์นะครับดังนั้นสิ่งที่ทางนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินเนี่ยจะดำเนินการนะครับในการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาได้อย่างมีประสิทธิภาพและไทยไม่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเนี่ย ผมคิดว่ายังไงก็ตามเราเองก็ต้องยึดหลักกลับมาในกติกาสากลหรือว่าข้อตกลงสันติภาพที่เราเองก็ได้ไปทำเอาไว้นะครับโดยมีทางสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่าประเทศมหาอำนาจต่างๆเป็นสักขีพยานร่วมกันแทนที่เราจะมาประกาศฉีกตัวข้อตกลงนี้เองนะครับโดยการโหนกระแสชาตินิยมในการปกป้องคะแนนนิยมทางการเมืองของตัวเองนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ถูกต้องในการแสดงท่าทีของนายกรัฐมนตรีครับ
หลายคนก็มองว่าเรื่องการระงับไอ้ข้อตกลงสันติภาพค่ะจะกระทบไปกับเรื่อง ของการค้าหรือว่ามาตรการทางภาษีที่ไทยเพิ่งแบบ เจรจากับทางสหรัฐไปด้วยตรงนี้
ครับ
เรากังวลไหมคะ
ก็อาจจะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมานะครับซึ่งก็ต้องรอดูท่าทีของทางสหรัฐอเมริกาด้วยว่าจะเป็นอย่างไร นะครับเพราะนั้นเนี่ยการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกาศว่าไทยจะไม่ดำเนินการตามข้อตกลงนี้ของทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่างที่ผมได้แถลงไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเป็นการแสดงท่าทีที่อาจจะขาดความรอบคอบขาดความขาดวุฒิภาวะไปนิดหนึ่งนะครับไม่ได้ประเมินผลกระทบที่อาจจะตามมาในภายหลังครับ
ตอนนี้กัมพูชากำลังยื่นเรื่องเกี่ยวกับที่ทหารไทยยิงเขาไปอาจจะเป็น fake news อะค่ะ ตอนนี้ไปที่ศาลโลกแล้ว ไทยควรจะต้องปรับท่าทียังไงคะ เหมือนตอนนี้ยังตั้งรับอยู่
ครับเอ่อเป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตตลอดเวลาในเรื่องของการชี้แจงข้อเท็จจริงของไทยต่อเวทีโลกนะครับในการที่ต้องชี้แจงอย่างเร็วชัดแล้วก็ถูกต้องนะครับต่อข้อมูลที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ จากข่าวที่เกิดขึ้นนะครับผมเองก็ได้ติดตามแล้วก็เห็นว่าทางกัมพูชาเองเนี่ยก็พยายามปั่นข่าวว่าทางฝั่งไทยมีการยิงกระสุนไปตกที่ฝั่งเขาหรือเปล่าซึ่งผมก็เชื่อว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งเขาจะอาศัยจังหวะนี้ที่เกิดขึ้นได้เนี่ยจากการที่นายกรัฐมนตรีประกาศนะครับในการที่จะบอกว่าไม่ทำตามข้อตกลงนะครับแล้วก็พยายามเพิ่มพื้นที่กำลังต่างๆทางด้านทหารเนี่ยตามแนวชายแดนนะครับทางกัมพูชาก็สามารถที่ใช้โอกาสนี้นะครับในการปั่นข่าวแบบนี้ให้เกิดขึ้นได้ นะครับนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาซึ่งจริงๆเราสามารถที่จะป้องกันนะครับการปั่นข่าวแบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นได้เลยถ้าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยแสดงท่าทีนะครับที่ไม่ได้ขัดแย้งต่อหลักการต่างๆนะครับแล้วก็แสดงออกอย่างเหมาะสมครับ
อย่างในวันนี้ค่ะทางกระทรวงการต่างประเทศก็พาคณะ เอ โอ ที ลงพื้นที่ไป ที่ห้วยตามาเลียแล้วก็บ้านหนองยาแก้วเรามองว่าสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศหรือว่าหน่วยความมั่นคงจะต้องสื่อสารไปกับทาง เอ โอ ที ที่ลงไปในวันนี้คืออะไรบ้างเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องความสับสนเรื่องทุ่นระเบิดที่มีการ
ครับ ก็ต้องเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นหน้างานด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับสิ่งที่จะทำให้นานาชาติให้การยอมรับนะครับถ้ามีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ทุกคนก็คงก็ก็ต้องยอมรับอยู่แล้วนะเพราะนั้นสิ่งที่ทางการไทยควรจะต้องทำณตอนนี้นะครับก็คือการเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าทุ่นระเบิดนี้เป็นทุ่นระเบิดใหม่จริงตามข้อมูลที่หน่วยงานของไทยได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ
มีการประเมินไหมคะว่าถ้าหากเกิดการปะทะกันในรอบที่สองสถานะไทยจะอยู่ใน ในมุมไหนของเวทีโลก
ครับ แน่นอนที่สุดสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับหากมีการปะทะกันรอบที่สองก็คือข้อตกลงนี้ถูกฉีกนะครับโดยถาวรจริงๆนะครับแล้วอาจจะทำให้สถานการณ์มีการไหลไปไปสู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดผลเสียอะไรตามมานะครับ มีการแสดงออกทางความเห็นในเชิงวิชาการหรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆนะครับในพื้นที่สื่อต่างๆในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมานี้นะครับคำถามที่สำคัญก็คือหากจะมีการใช้กำลังจริงๆจะไปจบที่ตรงไหน นะครับหากมีการใช้กำลังจริงๆจะไปจบที่ตรงไหนนะครับผมคิดว่านี้เป็นคำถามที่เราจะต้องหาคำตอบอย่างจริงจังนะครับสำหรับคนที่อาจจะกำลังออกมาเรียกร้องในเรื่องของการที่เราควรจะต้องใช้กองกำลังให้เด็ดขาดนะครับอย่างไรแล้วก็ตามเสียไทยกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เราไม่สามารถย้ายที่ตั้งออกจากกันได้ นะครับผมเชื่อว่าในเรื่องของหลักการยึดมั่นในข้อตกลงสันติภาพยึดมั่นในเรื่องของกติกาสากลแล้วหากลไกทุกๆช่องทางเวทีทางการทูตระหว่างประเทศในการกดดันกัมพูชานะครับให้เข้าสู่กลไกต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นทางออกที่ยั่งยืนมากกว่าครับ